ฮัลโหลวันหยุด All Areas พบกับความสนุกแบบจัดเต็มกับแขกรับเชิญที่ขนกันมามากกว่า สี่สิบ ชีวิต บุกห้องซ้อมวง twenty-five hours ซอกแซกเบื้องหลังความมันของคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มใหม่ twenty-five hours Mom and Pop Shop Live Concert แล้วมาแซบซีดตะลึงอึ้งทึ่งหากับไฮไลท์ที่น่าดูที่สุดของ สิบ ปี atime Showbiz Concert
เธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน แล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไป เธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
แล้วใครจะเป็นยาย่าของหมอถูกปะ
พบโปรเจกต์คอนเสิร์ตที่นำ แปด วงดนตรี มา battle กันแบบไร้ขีดจำกัดใน Band on the Run พร้อมดูการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายของสิงห์ sqweez animal พบความพิเศษทั้งหมดนี้ได้ใน ฮัลโหลวันหยุด All Areas
และไม่มีใครที่หยุดพวกเราไว้